รถออกมาเดือน 7 นี่เองนะครับ ได้ข่าวมาด้วยว่าคนที่ซื้อซีรีส์ 4 ตอนนี้ต้องรอรถด้วย รอรถ 5 เดือนกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็พารุ่นพี่มาแล้วนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งทำรีวิวเจ้าซีรีส์ 2 ไป วันนี้ได้ซีรีส์ 4 ตัวใหม่มารีวิวสักทีนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วใครเคยดูช่องเต็นท์รถคุณหญิงเนี่ย ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังเนี่ย ตอนที่ผมไปมอเตอร์โชว์เนี่ย วันนั้นผมได้ไปเจอรถซีรีส์ 4 ที่เพิ่งออกตัวมา แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผมเพราะว่าเขาโชว์แสดงอยู่บนนู้นนะครับ วันนี้เราได้ตัวเป็นๆมารีวิวแล้วนะครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยดีกว่า เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่เริ่มต้นจากจมูกเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่สุดแล้วในการทำดีไซน์ของทาง BMW นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เห็นการพัฒนาดีไซน์มาเรื่อยๆเนี่ย จมูกของเขาหรือว่าตัว kidney grille เขานะครับผมจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่สำหรับเจ้าซีรีส์ 4 ตัวนี้นะครับ ดูได้เลยครับ ใช้ kidney grille ใหญ่มากๆนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่า Big Nose นะครับ เจ้าจมูกโตของเรานั่นเอง ใครชอบไม่ชอบคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมส่วนดีไซน์อื่นนะครับ ที่ผมมองว่าผมหลงใหลกับมันก็คือไฟหน้าครับ จะได้ไฟดีไซน์แบบใหม่ และจะเป็นไฟ LED แล้วนะครับผมซึ่งดีไซน์ใหม่ของเขาเนี่ยเขาจะเน้นตัวไฟ Daylight นะครับผมเป็น Daylight 2 อันข้างล่าง ถ้าเราจำได้นะครับผม BMW เนี่ยส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เป็นแบบกลมๆ F30 นะครับผมก็จะเป็นเหลี่ยม แต่ว่ายังเป็นเหลี่ยมกลม แต่ถ้าเกิดเป็นตระกูล G แล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบครึ่งครึ่งกลมแล้วเป็นเหลี่ยมข้างใต้เอานะครับผมตรงนี้สวย ตัวนี้จะเป็นตัว M Sport Package ก็จะได้กระจัง M Sport มาด้วย ส่วนหน้า hood หรือว่าตัวฝาหน้าเรานะครับผมก็ยังคงสไตล์แบบเดิมๆอยู่นะครับผมก็จะเป็น hood หน้าที่ค่อนข้างไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับสมส่วนกับตัวรถดี ต่อมามาดูเครื่องยนต์ของเรานะครับ เครื่องยนต์เจ้าซีรีส์ 4 430i นะครับก็จะได้เครื่องยนต์ขนาด 2,000 เทอร์โบแต่แรงม้าเขารีดออกมาได้สูงมากนะครับ เพราะว่าแรงม้ารถคันนี้เนี่ยจะได้ถึง 258 แรงม้าทำให้รถ 430i คันนี้นะครับสามารถวิ่ง0ถึง100เนี่ยไม่ถึง 6 วิ 5 วิกว่าๆเท่านั้นเองแล้วนะครับ และไม่พอนะครับอัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี โดยที่ว่าเขาเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองของรถคันนี้เนี่ยจะอยู่คร่าวๆประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลย ถ้าเกิดเราขับไม่ได้แบบขับแบบตะบี้ตะบันอะไรขนาดนั้นต้องใช้ขับแบบใช้ชีวิตประจำวันนี้แหละ ก็จะได้ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลย รถคันนี้นะครับจะเป็นรถขับ 2 นะครับ ขับหลัง แล้วก็เป็นเกียร์ตัวเกียร์ 8 speed นะครับ เป็นเกียร์ที่เขาใช้กันเยอะๆนะครับในตัว BMW อยู่แล้ว ก็จะทำให้ทั้งเครื่องยนต์ทั้งเกียร์ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยอ่ะลืมบอกช่วงล่างนิดนึง โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น M Sport นะครับ ก็จะได้ช่วงล่างแบบ M Sport มาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีความคมนะครับผมเพิ่มขึ้นกับตัวธรรมดาที่เขาให้มา ล้อแม็กตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็ก M Sport นะครับขนาด 19 นิ้ว และเป็นดีไซน์ที่ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเขาได้ใช้สีที่เป็นแบบ matte black นะครับหรือว่าเป็นสีดำด้านคู่กับสีเงินมา และเป็นก้านคู่ที่ค่อนข้างมีดีไซน์เฉียบคมนะครับผมและทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวซีรีส์ 4 ตัวโฉมที่แล้วเนี่ยตัวแม็กที่เป็น M Sport ผมยังมองว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ตัว M Sport Mac M Sport คันนี้นะครับโดดเด่นมาก ข้างในนะครับคาลิปเปอร์เบรกนะครับก็จะมีเป็นคาลิปเปอร์สีน้ำเงินนะครับพร้อมปั๊ม ตัว M Badge มาให้ข้างในด้วยนะครับ แต่เสียดายที่ดิสเบรกของเขาเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแบบตันนะครับ แบบตันก็คือไม่มีรูเจาะเข้าไปนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมีรูเจาะเนี่ยผมมองว่ามันจะสวยมากกว่านี้ แต่อันนี้เป็นแบบตัน มาถึงข้างๆนะครับ ขึ้นชื่อคำว่าซีรีส์ 4 ก็แน่นอนครับ เป็นรถแบบ 2 ประตูนะครับคูเป้และเป็นกระจกแบบ frameless มาให้ด้วยนะครับ ส่วนข้างหลังนี่ อยากให้เห็นนะครับ แตะมากไม่ได้ร้อนมาก <laughs> ส่วนข้างหลังตรงนี้นะครับผมโดยที่ว่าเป็นซีรีส์ 4 เนี่ยเขาก็จะเป็นทรงที่เป็นลาดชันลงมาเป็นแนวคูเป้นะครับ แล้วก็เหลือสันตรงนี้นะครับเพื่อโป่งล้ออีกนิดหน่อยนะครับทำออกมาได้สวยมากและ trim ก็จะเป็นสีดำออกมาด้วย ต่อมานะครับเรามาดูด้านท้ายของทางซีรีส์ 4 คันนี้นะครับผมซีรีส์ 4 คันนี้เนี่ยก็จะใช้ไฟท้ายที่เป็นดีไซน์ใหม่ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 2 หรือซีรีส์ 8 ที่เป็นตระกูลคูเป้ของเขาเนี่ยก็จะใช้ไฟท้ายที่เป็นแบบเส้นตรงอย่างนี้หมดแล้ว คุณลองไปดูซีรีส์ 2 ได้นะครับ ตัวเนี้ยไฟท้ายเหมือนซีรีส์ 2 กับซีรีส์ 8 เลยนะครับผมแค่ขยับไซส์ให้มันเล็กลงใหญ่ขึ้นตาม body ของตัวรถนั้นๆนะครับผมและข้างท้ายนี้นะครับผมอีกหนึ่งที่ที่โดดเด่นก็คือตัวกันชนท้ายที่มี diffuser ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ คือไม่ต้องแต่งอะไรแล้วแค่นี้มันก็ดูเท่แล้วสำหรับซีรีส์ 4 คันนี้นะครับ แล้วก็เป็นท่อคู่ท่อแท้ออกมาแน่นอนตรงนี้ก็ทำออกมาโดดเด่นมาก มีตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นดีไซน์ตาม M Sport ของเขาที่เหลือนะครับผมว่าลงตัวมากๆ ฝาท้ายคันนี้นะครับปุ๊บเปิดขึ้นมาจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า คือต้องบอกก่อนเลยว่าทางซีรีส์ 4 โฉมนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยออปชั่นจริงนะครับ ข้างท้ายเนี่ยให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นรถซีดานหรือว่ารถ 4 ประตู หรือว่าจะเป็นรถ 2 ประตูนะครับผมที่เป็นทรงคูเป้หรือว่าซีดานเนี่ยทาง BMW เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ตัวฝาท้ายไฟฟ้ามา จะให้เฉพาะแค่ในรุ่น SUV เท่านั้น แต่สำหรับซีรีส์ 4 คันนี้นะให้มาเป็น Standard Option ออกมาจากศูนย์เลยนะครับ และโดยที่ว่าเขาเป็นทรงซีดานคูเป้นะครับข้างท้ายเนี่ยสามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับ คุณสามารถใส่ถุงกอล์ฟก็ได้นะครับ ใส่สัมภาระขนาดใหญ่นะครับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ก็ได้เลยนะครับทำให้ข้างหลังนี้เนี่ยใช้ชีวิตประจำวันเหมือนรถซีดานปกติได้แน่นอนนะครับสำหรับซีรีส์ 4 คันนี้ ต่อมานะครับเรามาดูภายในเจ้าซีรีส์4คันนี้ดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าตอนออกตัวมาใหม่ๆเนี่ยซีรีส์4เนี่ยเขาจะให้เบาะที่เป็นสีน้ำตาลมานะครับแต่พอนานๆเข้าไปเนี่ยเขาเปลี่ยนเบาะจากสีน้ำตาลนะครับมาเป็นสีแดงเลือดหมูนี้นะครับผมก็จะทำให้โทนข้างในเนี่ยแน่นอนคือแดงดำและแดงดำก็คือทรงแบบสปอร์ตนะครับผมตัวเบาะเองจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัวนะครับผมมีที่รองน่องมาให้ด้วยนะครับและตัวเบาะเองก็จะทรงแบบกึ่งกึ่งสปอร์ตกึ่งกึ่ง comfort นะครับเพราะว่าจะไม่ได้สปอร์ตจ๋าขนาดนั้นไม่ได้เป็นออกแนวแบบ bucket seat ขนาดนั้น นั่งแล้วยังมีความสบายอยู่นะครับผมและเป็นไฟฟ้าแบบเต็มตัวมาให้เลย ส่วน trim ภายในนะครับผมก็จะเป็นลายแบบอลูมิเนียม Tetragon นะครับผมก็จะเป็นลายใหม่ที่ทาง BMW ออกมานะครับผมส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิดแบบเป็นน้อยๆนิดๆอย่างเงี้ยมันยังดูพอโอเคนะแต่เวลาเราจ้องคอนโซลกลางที่เป็นลายเดียวกันอยู่นานๆเนี่ย ลายตา <laughs> ลายตาค่อนข้างลายตาเลยนะครับผมแต่บางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบก็ลองคุยในคอมเมนต์กันได้นะครับผมข้างบนนะครับผมวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นหนังหมดเลยนะครับค่อนข้างพรีเมียมเลย มี center speaker มาให้ตรงกลางนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวรถพูดถึง speaker แล้วก็จะมีตัวเครื่องเสียง Harman Kardon มาให้นะครับซึ่ง Harman Kardon เนี่ยก็จะเป็น Standard Option ที่ออกมาให้กับซีรีส์4คันนี้เลย อย่างที่ผมบอกคือซีรีส์4คันนี้เนี่ยจัดเต็มในเรื่องออปชันมาแน่นอนนะครับหน้าจอของเขานี่ก็จะมีไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สามารถมองทุกอย่างได้สบายตาเลยนะครับขณะเราขับรถได้ไซส์ใหญ่มาไม่พอนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Connected Drive ด้วย ซึ่ง Connected Drive เนี่ยเรายังสามารถนะครับดูพวกพยากรณ์อากาศ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์เราเลยนะครับ คือเราไม่ต้องใช้เน็ตโทรศัพท์เราเลยตัวนี้เนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์อากาศวันนี้ หรือว่าจะดูเป็นข่าวนะครับ ข่าวก็ดูได้นะครับ เวลามีข่าว feed เข้ามาในตัวจอตัวนี้นะครับ เราก็สามารถอ่านข่าวได้ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับผมและที่ผมชอบก็คือตัวพยากรณ์อากาศ นี่ดูเมืองไทยครับ มกราเพิ่งผ่านธันวามาแป๊บเดียว 32 องศานี่ <laughs> แสงแดดนี่จ้า <laughs> ร้อนได้ใจเลยนะครับผมต่อมา media ของเรานะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยรถคันนี้ก็รองรับวิทยุบลูทูธ screen mirroring ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างเจ๋งเลย และไม่พอนะครับ รถคันนี้เนี่ยมี Apple CarPlay Android Auto มาให้อีกด้วยนะครับ แล้วก็มี BMW Store หรือว่าแอปพลิเคชันของเขาโดยเฉพาะก็มีมาให้นะครับผมสำหรับหน้าจอตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเต็มเลยนะครับผม Communication อันนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับ ดึง Contact ดึงอะไรอย่างนี้เข้ามาในตัวหน้าจอตัวนี้ได้เลย และต่อมานะครับมี Navigator มาให้ ซึ่ง Navigator ตัวนี้นะครับ โดยที่ว่าเป็น Connected Drive แล้วเนี่ยเขาก็จะมีพวกสัญญาณออกเข้ามาในหน้าจอตัวนี้ มีสัญญาณปุ๊บเขาก็จะมี Real Time Traffic Update มาให้นะครับผมหรือจะบอกว่ารถเนี่ยข้างหน้าเนี่ยรถติดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับผมเขาจะบอกเลยเนี่ยอันนี้คือค่อนข้างเจ๋งเลย แต่ถ้าเกิดคนใช้ Navi ตัวนี้แล้วค่อนข้างสะดุดติดขัดใช้ไม่ค่อยดี Google Map ดีกว่านะครับเราก็แค่เข้าไปตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto เชื่อมต่อโทรศัพท์เรา เราก็ใช้งานตัว Google Map ได้เลย Air ก็จะเป็น Air Dual Climate Control นะครับ สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้เลย ลงมาข้างล่างนี้อีกนะครับผมก็จะมีตัววิทยุนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิก BMW เลยนะครับ ตรงกลางก็ยังมี numpad ไว้อยู่นะครับ ซึ่ง numpad ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือก Favorite ได้นะครับ อย่างเช่นรถคันนี้เนี่ยลูกค้าตั้งพวก ช่อง FM ไว้นะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนโดยใช้นิ้วนี้สัมผัสกดได้เลยนะครับ หรือว่าเรายังสามารถ save favorite เป็นตัว หน้าเมนูต่างๆ ของหน้าจอตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกียร์ของเรา อันนี้ก็จะเป็น styling ตัวเกียร์ใหม่ของทาง BMW นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้มาหมดแล้ว ข้างซ้ายมือก็จะเป็นตัวหมุนนะครับ วงล้อหน้าเมนูต่างๆ shortcut ต่างๆ ที่เอาไว้ปรับตัวหน้าจอตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Media Home Map นะครับ Communication Navigator Back Option อะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนเกียร์ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้าแหละใช้งานง่ายนะครับผมมีเบรกมือนะครับ ที่ผมเคยบอก BM ยังใช้ manual อยู่เดี๋ยวนี้ไม่ manual แล้วเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีเบรกมือไฟฟ้าปุ๊บเขาก็จะมีออโต้โฮมาให้นะครับสำหรับการที่ว่าถ้าเกิดเราไปติดอยู่ไฟแดงเราไม่อยากเหยียบแช่เบรกนานๆเมื่อยขา เรากดออโต้โฮแล้วก็ปล่อยเบรกได้เลยรถมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปในเกียร์ N ต่อมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Drive Select หรือว่าการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ของรถ BMW นะครับ ก็จะมี Sport นะครับผมนี่ Sport ก็จะมี Sport Standard กับ Sport Plus ให้ด้วยนะครับ Sport Individual ก็สามารถปรับแต่งในนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Comfort ก็ได้ แล้วก็ Eco Pro ก็ได้นะครับ ซึ่ง Eco Pro ก็ยังสามารถปรับได้อีกด้วยต่างหากนะครับ ปุ่ม Start รถย้ายมาอยู่ตรงกลางนี้หมดแล้ว มี Auto Start Stop ให้อยู่นะครับ สามารถเปิดปิดตัวฟังก์ชันนี้ได้ Park Sensor รอบคันนะครับผมก็สามารถปิดเปิดจากตรงนี้ได้ แล้วก็กันลื่นกันไถลพูดถึง Park Sensor แล้วนะครับ รถคันนี้เนี่ยมี Park Sensor รอบคันไม่พอ มีกล้องหลังมาให้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยให้ค่อนข้างมาดีเลยนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์ของเขาก็จะเป็น fully digital หมดเลยนะครับ เป็นตัวเต็มของเขาเลย ซึ่งหน้าจอดีไซน์ใหม่ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในซีรีส์ที่เป็นตัวโฉม G ขึ้นมานะครับ รหัส G ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น G20 G30 อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้หน้าจอแบบนี้หมดแล้วนะครับ ซึ่งหน้าจอดิจิตอลตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เพราะยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบ styling ตามโหมดการขับขี่เราอีกด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด Comfort ก็จะดูธรรมดาธรรมดานะครับ ถ้าเราไป Eco เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนข้างขวานี้นะครับก็จะไม่บอกตัวรอบเครื่องแล้ว ก็จะเป็นบอกเรื่องเกี่ยวกับตัวการเหยียบคันเร่งของเรานะครับ ว่ามากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่สปอร์ตของเรานะครับ ก็จะดูค่อนข้างดุดันเลยสำหรับรถคันนี้ก็ทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ สวยงามมาก ที่คุณเห็นขีดๆตรงนี้นะครับผมรถคันนี้เนี่ยให้ตัวออปชัน Adaptive Cruise Control มาให้แล้วนะครับผมเพราะว่าปกติแล้ว BMW เนี่ยค่อนข้างไม่อัดแน่นกับเรื่องออปชันคันนี้ให้มาเลยนะครับก็ถือว่าเจ๋งพูดถึง Adaptive Cruise Control แล้วนะครับการใช้งานก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับผมในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเลื่อนความห่างของตัวรถที่เราจะให้ follow ข้างหน้าไปนะครับผมแล้วก็จะมี Speed Limit Control มาให้ด้วย ส่วนข้างขวามือนี้นะครับก็จะเป็นพวกรับสายวางสายนะครับเพิ่มลดเสียงอะไรพวกนี้เข้าไป ตัวพวงมาลัยเองนะครับ M Sport พวงมาลัย M Sport ตัวใหม่ของ BMW อย่างที่ผมเคยพูดไปมันอ้วนนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะจับไม่เต็มมือนะครับผมเนี่ยค่อนข้างอ้วนเลยเพราะมาจับตรงนี้ก็ไม่เต็มมือแล้วก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบก็แล้วแต่ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูข้างหลังกันนะครับผม ปึ๊บว่าผมจะฟิตหรือเปล่า อันนี้คือ position ในการนั่งของผมเลยนะครับ เฮ้ย โอเค ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์4นะครับผมเขาอยู่ในคลาสเดียวกันกับ C Coupe นะ หลายๆ คนมองว่าซีรีส์4อยู่ใน E Coupe ที่จริงไม่ใช่ ซีรีส์4เขาแชร์คลาสเดียวกันกับ C Coupe นะครับ ซึ่งการนั่งข้างหลังของซีรีส์4คันนี้เนี่ยผมมองว่านั่งได้ค่อนข้างสบายเลยนะครับ ผมไม่แพ้ C Coupe เลยนะครับผม และเบาะเอยอะไรเอยเนี่ยค่อนข้างนุ่มนั่งสบายเลย มีหลังคาแก้วมาให้ด้วย ปกติแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นใน BMW ค่อนข้างไม่ให้ตัวนี้มานะครับ แต่ซีรีส์4คันนี้ให้หลังคาแก้วมาให้อีกด้วย ก็ถือว่าจัดเต็มเรื่องออปชั่นสำหรับรถซีรีส์4คันนี้จริงๆ นั่งสบายเลยนะครับ หัวเกือบติดแต่ยังไม่ติดนะครับไซส์คนไทยก็สามารถนั่งได้ คือถ้าเกิดผมนั่งเนี้ยไปต่างจังหวัดเนี่ยผมโอเคเลยนะ ไม่มีปัญหาเลยสำหรับการเป็น passenger seat ข้างหลังในซีรีส์4คันนี้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้าซีรีส์4คันนี้ครับน้องจมูกโตเป็นไงบ้างใครชอบดีไซน์แบบใหม่หรือแบบเก่าคุยกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับซีรีส์4คันนี้นะครับจะเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมาหลักพันโลเท่านั้นรถออกมาเดือน 7 นี่เองนะครับราคาที่ตั้งขายนะตอนนี้นะครับอยู่ที่ 3,450,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วได้ข่าวมาด้วยว่าคนที่ซื้อซีรีส์4ตอนนี้ต้องรอรถด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณจะไปซื้อตอนนี้แล้วได้รถเลยนะเพราะว่าผมมีเพื่อนเพิ่งไปจองมานะครับรอรถ 5 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับกว่าจะได้ก็ใครที่หาอยู่ก็โทรมาได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสามารถติชมนะครับผมติชมผมได้เลยเพราะว่าผมก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้ผมปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะได้รู้ตัวแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมาปรับปรุงตัวกันไปนะครับผมโอเคเพราะช่วงนี้นะครับผม โอมิครอนกำลังจะคลอดลูกมีเป็นอะไรนะจำชื่อไม่ได้อะเดลต้ากับโอมิครอนรวมกันน่ะโควิดก็ยังอยู่กับเรานะครับผมก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับผมใส่แมสพกแอลกอฮอล์เจลไปทุกที่เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่รถหน้านะครับสวัสดีครับ